สามนิสัยอาจจะเปลี่ยนจากรักกลายเป็นเบื่อคุณเร็วก็ได้ค่ะ เมื่อก่อนเขาอาจจะเคยรักคุณจริง เมื่อก่อนเขาอาจจะเคยหลงใหลคุณจริง แล้วปัจจุบันคือเขาไม่ใส่ใจไม่สนใจ พูดง่ายๆคือเบื่อคุณนั่นแหละ มันอาจจะเกิดจากสามนิสัยนี้ที่โค้ชชะเอมกำลังจะบอกก็ได้ โดยคุณคุณอาจจะยังไม่รู้ตัว ดังนั้นเมื่อรู้ตัวแล้วนะคะ วันนี้เราปรับปรุงขึ้นทุกอย่างจะกลับมาดีแน่นอนค่ะ ข้อแรกเลย หลีกเลี่ยงการสื่อสารเวลาที่มีปัญหา คุณเป็นคนนั้นหรือเปล่า เวลาที่มีปัญหาเนี่ย คนต้องการว่า เอ้ย มีความคิดเห็นว่ายังไง เงียบ ไม่มีความคิดเห็น แล้วก็ยังไงก็ได้ คุณรู้ไหมว่าถ้าถ้าคุณมีแฟนที่เป็นผู้นำ หรือคุณมีแฟนที่เขาเรียกว่ามีสัญชาตญาณของความเป็น leader สูงอะ คือมันจะน่าเบื่อมากเลยสำหรับคนที่ไม่มีความคิดเห็นอะไรเลย ไม่แชร์ไอเดียอะไรใดๆเลย มันจะรู้สึกแบบว่า เฮ้ย ช่วยอะไรได้บ้างวะเนี่ย อะไรประมาณนี้ คุณเข้าใจไหม ดังนั้นถ้าคุณคบกับคนแบบนี้อยู่ หรือแม้กระทั่งในเรื่องของครอบครัวเวลาที่มีปัญหานะคะ แนะนำเลยเนาะว่าแชร์ การแชร์เนี่ย แสดงความคิดเห็นเนี่ย ต่อให้มันจะถูกไม่ถูกก็แล้วแต่ เรามีความคิดเห็นแบบนี้ มันก็ยังดีกว่าหัวเดียวกระเทียมลีบ ที่ไม่ได้คิดอะไรเลย เอาความคิดของอีกคนเป็นหลักนะคะ ดังนั้นเมื่อคุณชินชากับแบบนี้ไปเรื่อยๆ ปัญหามันจะติดตัวคุณไปโดยการที่ เอ่อ เมื่อเจอปัญหาคุณจะถูกกด เพราะอะไร เพราะคุณไม่ ไม่แสดงศักยภาพของตัวเองออกมา ดังนั้นอย่าเลี่ยงเวลามีปัญหาให้เผชิญกับปัญหาแล้วทุกอย่างมันจะคลี่คลายเองนะคะ ข้อที่สองคือใช้เวลามากเกินไปกับโซเชียลมีเดีย อย่างเช่น เออ แฟนเฟิร์นไม่สนใจกูกดโทรศัพท์อย่างเดียวเล่น TikTok เลื่อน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  เออ คือใช้เวลาส่วนใหญ่พอกินข้าวเสร็จก็หันหน้าเข้าโทรศัพท์ พอแบบโทรศัพท์เสร็จเข้าห้องน้ำออกมาก็หยิบโทรศัพท์ พอว่างขึ้นรถก็หยิบโทรศัพท์ คุณคิดดูว่า เฮ้ย แล้วคนข้างๆเนี่ยมีตัวตนอยู่ไหม หรือว่าชีวิตคุณสิงอยู่ในนั้นตลอดเวลา คือมันได้นะ เพราะว่ายุคนี้เอมเข้าใจ แต่ว่าความสัมพันธ์มันต้องการการคุยกัน มันต้องการการสื่อสารกัน ไม่งั้นเราก็ไปแต่งงานกับโทรศัพท์สิคะ <laughs> เข้าใจไหม คือมัน มัน มันต้องใช้ชีวิตเป็นคนจริงๆที่สื่อสารกัน แต่เราเสพติดในเรื่องของ เอ ไอ มากจนเกินไป พูดง่ายๆว่ามันดึงดูดความสนใจจนทำให้เราละเลยสภาพแวดล้อม บางคนลูกเต้านะ ไม่ได้ใส่จงใส่ใจเลย คือละเลยมาอยู่หน้าโซเชียลมีเดีย จนกลายเป็นอะไรคะ สรุปปัญหาคือเด็กไม่พูดตามพัฒนาการตัวเอง หรือกลายเป็นเด็กสมาธิสั้น หรือคุณก็อยู่แต่โทรศัพท์มากเกินไปจนแฟนคุณนู่นไปมีเมียน้อยแล้ว <laughs> เข้าใจไหมคะ ดังนั้นในเรื่องนี้คือสิ่งที่สำคัญมากๆเลยเนาะ ข้อที่สามค่ะ มีความต้องการหรือความคาดหวังที่ไม่สมเหตุสมผล พูดง่ายๆว่าอยากให้แฟนเป็นแบบนั้นเป็นแบบนี้ อยากให้แฟนได้อย่างนั้นอย่างนี้ คือโค้ชจะบอกเลยเนาะว่าคาดหวังไม่สมเหตุสมผลก็คือว่าตัวคุณเองอ่ะก็ไม่ได้เป็นคนที่ take action หรือเป็นคน motivation หรือเป็นคนกระตุ้นทำให้เขารู้สึกแบบแบบนั้นไปกับคุณหรืออยากจะพัฒนาตัวเอง ดังนั้นการคาดหวังที่ไม่สมเหตุสมผลนะคะ มันก็ไม่เกิดขึ้น คือพูดง่ายๆว่าตัวคุณก็ต้องเป็นเหมือนกัน เขาเองก็ต้องเป็นเหมือนกัน มันจึงทำให้ทุกอย่างมันลงตัวได้ดีมากขึ้น และสามข้อนี้ที่โค้ชเอมกล่าวมานะคะ ถ้าคุณติดปัญหานี้อยู่เนาะ ก็พยายามฝึกฝนและพัฒนาตัวเองไปให้ดีมากขึ้น แล้วทุกอย่างมันจะดีขึ้นเอง ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดใจกดติดตามโค้ชเอมเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆถัดไปค่ะ